พระบรมราชินีศรีแห่งฉัตร องค์กษัตริย์พระภูมินทร์ปิ่นสยาม จริยวัตรเปี่ยมเมตตาสง่างาม เทิดพระนามพรั่งพร้อมน้อมจงรัก ศรีสง่าแห่งพาราพระยศยิ่ง เทิดทูนมิ่งมไหสวรรค์อันทรงศักดิ์ ราชินีแห่งภูมิวิไลลักษณ์ ทรงพิทักษ์ภักมั่นคงองค์ราชา อาณาราชประจักษ์ไทยใจจงรัก ทรงงานหลักเพื่อไทยสุขทุกทิสา สายพระเนตรยังผองชนล้นเมตตา ทุกเวลาทรงการุณบุญอนันต์ น้อมศิระเนื่องพระราชสมภพ ปวงไทยนบพรเลิศยิ่งองค์มิ่งขวัญ ราชจงรักภักดีเหนือชีวัน ตราบนิรันดร์ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในนามผู้บริหารข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม